หนาวๆแบบนี้ต้องปิ้งย่าง Outdoor กันแล้วครับ และจัดไปเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่ม บอกเลยครับโซน Outdoor มา สาม แถม สาม เลยนะครับ ใครมานั่งทานศุกร์เสาร์อาทิตย์ ห้าโมงเย็นถึง ห้าทุ่มจัดไปเลย สาม แถม สาม นะครับ หลายๆ คนน่าจะจำบรรยากาศปีที่แล้วของเราได้นะว่า ปีที่แล้วเนี่ยเราก็จัดโซน Outdoor เรากั้นรั้วมีพัดลมนะ เปิดทีวีให้ดูกันแบบอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีด้วยนะครับ ก็ปีนี้เราก็จะจัด Outdoor เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ตอนนี้กำลังขนโต๊ะมาแล้วตามมานี่เร็ว นี่มาดูพนักงานขนโต๊ะ เตรียมจัด Outdoor กันนะครับ เนี่ยได้กี่ตัวแล้ว อ๋อใกล้แล้วเนาะโอเคโซน Outdoor เราจะจัดโต๊ะทั้งหมด ยี่สิบสี่ ถูกไหม ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ คุณผู้ชม ยี่สิบสี่ ตัวแล้วก็มา สาม แถม สาม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ที่จอดรถเรามีเยอะอันนี้สบายใจได้เลยนะ มายังไงก็ได้จอดนะครับ แล้วก็นั่งทานโซน Outdoor เนี่ย เขาลมหนาวนะครับ ปิ้งย่างร้อนๆนะครับ แล้วก็มีเมนูให้ทานอีกมากมายนะครับ ถ้าสนใจทานปิ้งย่างเกาหลีในห้องแอร์มีท่อดูดควันก็สามารถเข้าไปด้านในได้ แต่ถ้าอยากทานรับลมหนาว Outdoor ก็สามารถทำได้ เหมือนเดิมนะครับ เงื่อนไขนะครับ ก็ ใช้ สามแถม สาม ก็ต้องทานเป็น Costco นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ เจอกันครับโซน Outdoor ที่เปียงยางปิ้งย่างเกาหลี สองหนึ่งเก้า ครับ